สิทธิ์เลือกคู่แต่งงาน ข้าจะมอบให้เจ้าเป็นรางวัลสำหรับชัยชนะ เจ้าจะได้แต่งงานกับคนที่เจ้าเลือกตามพระราชโองการของจักรพรรดิ ค่าตอบแทนสำหรับการหลั่งเลือดต่อสู้มาตลอดชีวิต คือสิทธิ์เลือกคู่แต่งงาน นักรบผู้ยิ่งใหญ่ อามี เปอร์เวซ ฮีโร่แห่งกองทัพจักรวรรดิที่ช่วยชีวิตมงกุฎราชกุมารจากวิกฤตการณ์เมื่อ30 ปีก่อน มงกุฎราชกุมารเกิดอิจฉาริษยา จึงส่งเขาไปยังดินแดนทางเหนือ โดยมอบคำสั่งให้เขาไปกวาดล้างเผ่าพันธุ์ลัว นักรบผู้ซื่อสัตย์ออกเดินทางไปทั้งที่รู้ว่าสถานที่แห่งนั้นอันตรายมากแค่ไหน เขาผู้นั้นคือพ่อของข้าเอง เปอร์เวซคือดินแดนที่ถูกจักรวรรดิทอดทิ้ง พ่อของข้าต่อสู้อย่างกล้าหาญโดยไม่มีการสนับสนุนใดๆ ในดินแดนแห่งนั้น ราวกับถูกผลักไสให้ไปตาย สุดท้ายพ่อก็เสียชีวิตในสมรภูมิ หลังจากพ่อข้าจากไป เหล่าพี่ชายของข้าก็ออกไปต่อสู้ เมื่อพวกเขาจากไป ข้าก็ต้องรับช่วงต่อจากพวกเขา จนในที่สุด สงครามสิ้นสุดแล้ว อาช่า พวกเราชนะแล้ว แม้สงครามที่ยาวนานจะสิ้นสุดลงแล้ว แต่ดีใจกับชัยชนะได้เพียงไม่นาน เพราะต้องตกอยู่กับสภาพที่ใกล้อดตายก่อนฤดูหนาวนี้จะสิ้นสุดลง เราจะได้รางวัลจากทางราชวงศ์จริงๆ เหรอ เปอร์เวซอยู่นอกเขตอำนาจองค์จักรพรรดิแทบไม่เหลียวแลเลยด้วยซ้ำ เดคอเจ้าลองอ่านพระราชกฤษฎีกาดูสิ องค์จักรพรรดิทรงสัญญาว่า หากเรากวาดล้างเผ่าพันธุ์ลัวออกจากเปอร์เวซได้หมด จะทรงตอบแทนเรา ท่านได้รับชัยชนะในนามของฟิกลิคอนเนต ริชาร์ด อัลบอน วอนเดน เอวาริสโต ข้าจะมอบรางวัลที่เหมาะสมกับการบากบั่นและเสียสละของท่าน จักรพรรดิจะทรงรักษาสัญญารึเปล่า ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้เราไม่มีทางอื่นแล้วนี่ หากไม่ได้อะไรกลับมาเลย ชาวเมืองเวสเปอร์คงอดตายกันหมดแน่ ข้าเตรียมใจมาแล้วว่าคงไม่ได้ค่าตอบแทนง่ายๆ หรอก เพราะจักรพรรดิที่ส่งพ่อข้าไปตายไม่มีทางมอบรางวัลให้ข้าแต่โดยดีแน่นอน อามีตายแล้วเหรอ ช่างน่าเศร้าใจเสียจริง จักรพรรดิแคนดอริก เอวาริสโต เหล่าพี่ชายของเจ้าก็ตายกันหมดแล้ว เจ้าจึงต้องรับตำแหน่งมาร์คาฟแห่งเปอร์เวตต่อทั้งๆ ที่ร่างกายเป็นผู้หญิงสินะ ข้าไม่รู้มาก่อนเลย ข้านึกว่าหญิงป่าเถื่อนที่ไหนมาร่วมงานเลี้ยงซะอีก หญิงป่าเถื่อนงั้นเหรอ ฮ่าฮ่า เป็นนามที่เหมาะสมจริงๆ ข้าไม่สนว่าจะโดนดูถูกมากแค่ไหน ขอแค่ได้เงินที่ช่วยเมืองเปอร์เวตที่ผ่านช่วงฤดูหนาวไปก็พอ ปีนี้เจ้าอายุเท่าไหร่งั้นหรือ หม่อมฉันมีนามว่าชินอาช่า เปอร์เวต อายุ22 ปีเพคะ อายุ22 ปีงั้นหรือ งั้นก็ถึงวัยที่เข้าร่วมงานเต้นรำลาบูตองแล้วสินะ โธ่เอ๊ย แสดงว่าเจ้าไม่เคยพูดคุยเรื่องสู่ขอเลยงั้นหรือ เพคะ จู่ๆ พูดถึงเรื่องสู่ขอมาทำไม ข้าคิดออกแล้วว่าจะให้อะไรเป็นรางวัลแก่เจ้าดี สิทธิ์เลือกคู่แต่งงาน ข้าจะมอบให้เจ้าเป็นรางวัลสำหรับชัยชนะ เพคะ หมายความว่า ข้าจะให้รายชื่อขุนนางแก่เจ้า เจ้าจงเลือกคนที่เจ้าต้องการซะ จากนั้นเจ้าจะได้แต่งงานกับคนที่เจ้าเลือก เพื่อช่วยในการตัดสินใจ ยิ่งรายชื่ออยู่ด้านหน้ามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นตระกูลที่มีอำนาจสูงมากเท่านั้น เลือกจากด้านหน้าน่าจะดี ฝ่าบาท หากคนที่หม่อมฉันเลือกไม่ต้องการแต่งงานกับหม่อมฉัน แบบนี้จะไม่ทำให้เขากับหม่อมฉันลำบากใจทั้งคู่หรือเพคะ แบบนั้นคือการปฏิเสธพระราชโองการของจักรพรรดิ ตระกูลนั้นต้องจ่ายค่าทำขวัญให้แก่เจ้าและราชวงศ์ สิทธิ์เลือกคู่แต่งงาน มันคือแผนที่จะไม่จ่ายค่าตอบแทนให้กับพวกเรา ถ้าอย่างนั้น หม่อมฉันขอเลือกดยุคคาไลฮาเวนที่นั่งอยู่ตรงนั้นเพคะ คาไลฮาเวน เอวาริสโต มงกุฎราชกุมารที่ถูกปลดชั่วคราว บุคคลที่อยู่ในรายชื่อขุนนางไม่ใช่พระบรมวงศานุวงศ์ เพราะมงกุฎราชกุมารองค์นี้ถูกปลดออกจากตำแหน่งด้วยเรื่องอับอายเมื่อ4 วันก่อน เขาคือคนที่มีตำแหน่งสูงสุดในบรรดาขุนนางหนุ่ม ที่ถูกบันทึกอยู่หน้าแรกสุดตามที่ฝ่าบาททรงตรัสเมื่อสักครู่เพคะ อึก บ้าไปแล้วเหรอ เลือกมงกุฎราชกุมารไคเป็นคู่แต่งงานเนี่ยนะ ถึงตอนนี้เขาจะถูกปลดจากตำแหน่งมงกุฎราชกุมารจากความขัดแย้งกับบิดา แต่เขาก็เป็นคนที่ถูกเลือกขนานนามว่าเทพแห่งสงครามและสังหารนี่ ผู้หญิงคนนั้นอยากตายงั้นหรือ หากท่านปฏิเสธ ท่านจะต้องนำเงินจากตระกูลบิดาท่านมาจ่ายค่าทำขวัญให้หม่อมฉันตามพระราชโองการนะเพคะ ห๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เอา ไม่ได้สิ ตอนนี้เจ้าพยายามทำให้จักรพรรดิกลายเป็นตัวตลกหรือ สัญญาของจักรพรรดิไม่ใช่สิ่งที่จะยกเลิกได้ง่ายขนาดนั้น เรื่องที่พระราชโอรสคนโตของฝ่าบาทอย่างข้าต้องแต่งกับเจ้าเมืองเขตนอก มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อนั่นแหละ แต่ข้าไม่มีทางทำให้สัญญาของพ่อข้าไร้ความน่าเชื่อถือแน่นอน มาร์คกราฟแห่งเปอร์เวท ข้าขอยอมรับคำขอแต่งงานของท่าน ว่าไงนะ ทำไม สิ่งที่ข้าต้องการตอนนี้ไม่ใช่สามีแต่เป็นเงินต่างหาก ฝากตัวด้วยนะดัชเชส จบไปแล้วนะคะ นี่คือแบบคลิปแรกที่เราพากย์เราทำเลยนะคะ ก็คือพูดผิดพูดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมี EP 2 ต่อนะคะ ฝากติดตามชมด้วยนะคะ